ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของพ่อแหล่นอนนานะพี่น้อง ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบสองเมษายนหกเจ็ดลาวพัฒนาออก หนึ่งหกเก้า สี่เก้าศูนย์ ครับเลขล่างก็ออกเก้าสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อแหล่ งวดที่ผ่านมานะพี่น้อง แต่ว่าเลขวิ่งหลุดนะครับเนาะบนล่างวิ่งรูดห้ากับหกหลุดไปแต่ว่าชุดวิ่นนะพี่น้องเด้อ ห้าหกแปดเก้าศูนย์ ชุดวิ่นเข่านะครับแต่ว่าจับคู่หลุด นะครับ เอาวันนี้พอเตรียมผ้ามาตามต่อถ้าเบิ่งเลขชุดวินมันจะมีตัวใดแด นะครับไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ ครับ วันพุธเนาะพี่น้องเนาะ อืม พ่อแหล่นอนนา ครับบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้านะครับ ครับมาเบิ่งเลขชุดวินนะบันชุดวินของพ่อแหล่พี่น้อง สี่ห้าสอง สี่ห้าสองเก้าแปดนะครับ ครับชุดวินนะครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง สี่สอง สี่เก้า สี่แปดนะครับ ห้าสอง ห้าเก้า ห้าแปดนะครับ สี่ สี่สุดสี่หางโอ้หกสุดหกหางคือเก่านะครับ เน้นนะครับพ่อแหล่เพิ่นเน้นให้ เน้นที่สี่ สี่สอง ห้าแปด ครับเน้นสองหางพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าตัวที่บนเน้นเฮามาเข้าเก่าได้พี่น้องเด้อ ครับเอาแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบสี่เมษายนสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนานะครับ บนล่างวิ่งลูดสี่กับห้านะครับ ครับชุดวิ่งก็มีสี่ ห้า สอง เก้า แปดนะครับ เอาส่วนพ่อแหล่มันจับคู่นะพี่น้องเนาะ สี่ สอง สี่ เก้า สี่ แปด ห้า สอง ห้า เก้า ห้า แปดเน้นที่สี่ สอง ห้า แปดถ้าพี่น้องเนาะ เอาคอยปังๆเด้องวดนี้พ่อแหล่เอ้ย คอยเข่าจับคู่นะพี่น้องเนาะหรือว่า เอฟ ซี มักในชุดวินก็จับเอานำก็ได้ นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วก็ให้เข้าพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับคอยมีแต่สุขตาลาบให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม